ระฆังช่วยชีวิต สำนวนนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ามันมาจากไหน แล้วทำไมระฆังถึงช่วยชีวิตไว้ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วผมตะโกนจะเอาเรื่องสนุกๆที่ไม่ค่อยมีสาระกับชีวิตมาเล่าให้ฟัง ระฆังช่วยชีวิตหรือ Saved by the Bell ไม่ได้เป็นสำนวนที่มาจากการตีระฆังหมดยกของการชกมวยครับ แต่มาจากการฝังศพคนตาย คืองี้ การฝังศพเป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานฮะ แล้วการฝังศพเนี่ยก็เกิดขึ้นในทุกภูมิภาคทั่วโลก และภูมิภาคที่นิยมใช้การฝังศพมากที่สุดก็คือพวกพี่ยุโรป ตามความเชื่อแบบศาสนาคริสต์ โดยการฝังจะไม่ใช่การฝังศพเปล่าๆลงดิน แล้วรอให้ย่อยสลายไปตามธรรมชาติ แต่เป็นการฝังโดยใส่ไว้ในโลง จะเป็นโลงไม้โลงแก้วโลงเหล็กโลงกระดาษ ก็ขึ้นอยู่กับฐานะของผู้ถูกฝัง รวยมากก็ลงทองลงเพชรกันไปเลย แต่เนื่องจากพื้นที่ของสุสานมีน้อย ก็ที่ดินต้องใช้ทำมาหากินนะนะ จะเอาไปทำสุสานอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ เลยต้องมีการรื้อสุสานกันบ้างในแต่ละยุคแต่ละสมัย ถ้าบ้านเราเรียกก็ล้างป่าช้านั่นแหละ คือเอาจริงๆแอดก็ไม่รู้หรอกว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยมีการล้างป่าช้าหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าบางครั้งก็มีเหตุให้ต้องขุดหลุมศพขึ้นมา แล้วการขุดหลุมศพเนี่ยมันมีปัญหายังไง ต้องย้อนกลับไปในสมัยก่อน หลายครั้งที่มีการขุดศพขึ้นมา แล้วพบว่าด้านในของฝาโลงมีร่องรอยการขูดด้วยเล็บ และสภาพของศพบ่งบอกว่ามีการดิ้นทุรนทุราย ผู้คนเหล่านั้นจึงได้รู้ว่าบางครั้งพวกเขาก็ฝังคนไปในหลุมแบบทั้งเป็น เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยวิทยาการทางการแพทย์นั้นยังไม่พัฒนาเหมือนสมัยนี้ การยืนยันการตายที่แน่นอนนั้นทำได้ยาก การเผลอฝังคนที่ยังไม่ตายจึงเกิดขึ้นได้ง่าย ต้องบอกว่าพวกเราโชคดีมากใช่ไหมเนี่ย สมัยนี้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้าอย่างมาก การจะถูกฝังทั้งเป็นจึงเป็นไปได้ยาก รวมทั้งในยุโรปตอนนี้ก็เริ่มนิยมเผามากกว่าฝังแล้ว เปลี่ยนจากฝังทั้งเป็นมาเป็นเผาทั้งเป็นแทน แล้วไอ้สำนวนระฆังช่วยชีวิตได้มาจากการฝังศพคนตายยังไง ต้องเล่าย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่สิบสี่ถึงศตวรรษที่สิบแปด ตลอดช่วงระยะเวลาดังกล่าวมีโรคละหนึ่งร้อยสตางค์ โรคระบาดเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกามโรค ไข้ทรพิษ อหิวาตกโรค โควิดสิบเก้า อันหลังเนี่ยไม่เกี่ยว ยิ่งมีคนเจ็บป่วยมาก ก็ยิ่งมีคนตายมาก การวินิจฉัยผิดพลาดว่าคนเป็นกลายเป็นคนตาย ก็ยิ่งมีมาก การฝังคนที่ยังมีชีวิตอยู่จึงเกิดขึ้นบ่อยเป็นพิเศษใส่ไข่ไม่ผักไม่งอกไม่แดกแล้วไหมคะ และเรื่องนี้ก็มาพีคสุดในช่วงศตวรรษที่สิบเก้า ตอนที่อหิวาตกโรคระบาด เพื่อป้องกันการถูกฝังทั้งเป็น นวัตกรรมหลุดโลกจึงถือกำเนิดหลังจากถูกคุมกำเนิดมานาน แอดโดมิเนเตอร์ขอแนะนำโลงศพนิรภัย โดยพื้นฐานโลงศพนิรภัยจะเป็นหลุมศพที่มีระฆังอยู่เหนือพื้นดิน เชือกจะผูกอยู่กับระฆัง และเชื่อมต่อลงไปยังโลงศพ ถ้าคนถูกฝังยังไม่ตาย คนคนนั้นจะดึงเชือกเพื่อสั่นระฆัง ทำให้คนที่ยังไม่ตายคนนั้น รอดตายจากการถูกฝังทั้งเป็น และนี่คือที่มาของระฆังช่วยชีวิต แต่แต่แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ เรามีโลงให้ท่านเลือกมากมาย และทั้งหมดถูกจดสิทธิบัตรเอาไว้ ครับโลงศพนิรภัยที่ถูกคิดขึ้น มีไว้ขาย ใครจะทำให้ฟรีๆกันเล่า และสิทธิบัตรแรกสำหรับโลงศพนิรภัย ปรากฏขึ้นในศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ในยุโรปตอนกลาง และเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ไอ้โลงศพนิรภัยเนี่ย กลายเป็นธุรกิจฮอตฮิตพีคมากๆในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งมีสิทธิบัตรโลงศพนิรภัยมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ และต่อไปนี้คือตัวอย่างโลงศพนิรภัยที่ได้จดทะเบียนสิทธิบัตรโลงศพนิรภัยแบบช่วยตัวเองโลงศพนิรภัยนี้ถูกจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งแปดหกแปด โดยเป็นหนึ่งในการจดสิทธิบัตรโลงศพที่เกือบจะเก่าแก่ที่สุดในอเมริกา แนวคิดของโลงศพนี้คือ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าคุณนอนอยู่ในโลง คุณจะสามารถดึงคันโยกที่จะสามารถเปิดช่องเล็กๆ ด้านบนหัวคุณ และปีนออกมาเองได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแรงปีน โลงแบบนี้ก็ยังมีระฆังผูกเชือกไว้ให้คุณอยู่ โลงนิรภัยแบบสั่นกระดิ่ง น่ารักเชียว เป็นโลงนิรภัยที่ถูกจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งแปดแปดห้า ครับ มันไม่ถูกออกแบบมาแค่สั่นกระดิ่งอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำให้คุณอยู่ในนั้นได้นานขึ้น จากสามวันตายเป็นเจ็ดวันตาย เพราะข้างในสามารถดึงเชือกเพื่อให้อากาศไหลเข้าสู่โลง ให้คนที่อยู่ภายในสามารถหายใจได้สะดวกขึ้น และมีโคมไฟติดตั้งอยู่ภายในโลง เพื่อให้คนภายนอกส่องเข้ามาดูว่า คนภายในโลงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และสิ่งสำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้ คุณสามารถส่งสัญญาณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ด้วยการทำให้กระดิ่งดัง หรือบางโลงก็หนักหน่อย ใช้ขนนกแทนกระดิ่ง ถามจริง โลงนิรภัยแบบท่ออากาศ โลงนิรภัยที่ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งแปดเก้าสี่ โลงนิรภัยแบบนี้จะทำการติดตั้งท่อขึ้นไปเหนือพื้นดิน เพื่อให้ผู้ถูกฝังหายใจได้จากการดูดท่ออากาศ ดูดเหมือนหลอดเลย จากนั้นหากคุณตื่นขึ้นมาก็สามารถส่งสัญญาณด้วยการใช้ศีรษะโขกไปที่อุปกรณ์ส่งสัญญาณ ซึ่งจะทำให้ธงสีแดงตั้งขึ้น เป็นสัญญาณบอกให้คนภายนอกรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ โชคดีนะครับ โลงนิรภัยแบบมงกระจก โลงนิรภัยที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า มีช่องหน้าต่างที่เป็นกระจกที่ทำให้คนอื่นสามารถเห็นคนที่อยู่ข้างในโลงได้อย่างชัดเจน และหากแน่ใจว่าคนที่อยู่ในโลงเสียชีวิตแล้ว ก็สามารถปิดช่องหน้าต่างกันได้ แต่ถ้าสมมติว่ามีความผิดพลาด คนที่อยู่ในโลงยังมีชีวิตอยู่ คุณก็สามารถใช้เหม่งของคุณโขกอุปกรณ์ที่จะทำให้กระจกหน้าต่างแตกออก แล้วร้องเรียกให้คนช่วยได้ แต่เหตุการณ์ที่ผมพูดมาจะต้องเกิดก่อนที่โลงนี้ถูกฝังลงดิน ย้ำก่อนจะถูกฝังลงดิน ทำมาเพื่อ โลงศพนิรภัยแบบติดเตาเผา โลงนิรภัยนี้ถูกจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า โดยถูกออกแบบมารองรับในกรณีที่คุณยังมีชีวิตอยู่และเสียชีวิตไปแล้ว หากคุณยังมีชีวิตอยู่ ท่อจากเตาที่ติดอยู่จะส่งอากาศจากภายนอกเข้ามาให้คุณหายใจได้ แต่หากคุณเสียชีวิตไปแล้ว เตานั้นจะกลายร่างเป็นเตาเผาร่างคุณ เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นออกไปภายนอก ผ่านช่องระบายอากาศ อันนี้เนี่ยผิดคอนเซ็ปต์หรือเปล่าครับ โลงนิรภัยรหัสมอร์ส โลงนิรภัยแบบนี้ถูกจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ โดยมีการติดตั้งระบบที่ซับซ้อนผ่านวงจรไฟฟ้าแบบปิด เมื่อคนที่ถูกฝังตื่นขึ้นมาก็แบบโลงก่อนๆนะนะ ผู้ที่ถูกฝังสามารถกดสัญญาณมอร์สเพื่อให้คนภายนอกรู้ว่าเขายังไม่ตาย แล้วคนที่ถูกฝังก็ไม่จำเป็นต้องรู้รหัสมอร์สด้วย เพราะหากมีสัญญาณถูกส่งออกไป ก็เป็นที่สงสัยได้ว่าคนในโลงอาจยังมีชีวิตอยู่ เติร์ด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 กดเล่นข้าวเวลากันไป และโลงนิรภัยยุคใหม่หรือยุคปัจจุบัน ในโลงนิรภัยนี้มีทั้งสัญญาณเตือนฉุกเฉิน ระบบอินเตอร์คอม ไฟฉาย เครื่องช่วยหายใจ และเครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจ แต่คุณก็ไม่ต้องตกใจ เพราะแม้จะมีอุปกรณ์ยัวเยี้ย สิ่งที่คุณจะต้องทำมีเพียงแค่การกดปุ่มเท่านั้น เว้นแต่คุณไม่อยากกดปุ่มนะ แล้วเพื่อนๆต้องการโลงนิรภัยแบบไหนกันบ้างครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครอยากให้แอดเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ หากแอดสามารถหาข้อมูลได้จะมาเล่าให้ฟัง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องอื่นๆของช่อง แอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับวันนี้จอลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ